มาให้ดูว่ามันคืออะไร มันคือพิมพ์ของเท้าเรานั่นเอง สระผมเสร็จแต่ไม่ได้หวีผม ก็คือว่าตอนที่ไปทำ วัด เรียกว่าพื้นรองเท้าเนาะ อันนี้พื้นรองเท้าอันเก่า พื้นรองเท้า เขา ให้เราเอาเท้าที่แบบไม่ใส่ ถุงเท้าอะเท้าเปล่าๆสแกน จะมีเครื่องแบบ คล้ายๆเครื่องสแกน คล้ายๆเครื่องถ่ายเอกสารอะแบบ แต่เป็นแนวตรงอย่างเงี้ย นึกออกไหม มันก็เป็นแบบ หน้าจอเหมือนหน้าจอทีวีอย่างเงี้ยแหละ แต่เป็นตรงๆ เป็นเครื่องตรงๆที่แบบเลื่อนได้ เครื่องสแกนเท้า เขาก็จะถ่ายรูปเท้าเรามาดู เขาก็เขียนว่ายาวเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ ประมาณนั้นแหละเนาะ แล้ว เขาก็จะใช้มือแบบมาสัมผัสส้นเท้า ว่า ก็เขาถามก่อนว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็บอกว่าเท้าข้างซ้ายเนี่ย เวลา ถ้าวันไหนทำงานเยอะ วันไหนกะ ถ้าวันไหนกะที่แบบทำงาน8ชั่วโมงอะ กะนั้นน่ะ จะทำแบบบางครั้งจะรู้สึกปวดเท้าก็คือปวด เส้นเอ็นด้านใน เขาก็เลยลองจับดู เขาบอกว่าส้นเท้านุ่ม ก็เราก็ถาม ส้นเท้า ส้นเท้าเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ ส้นเท้าเป็นส้นเท้าที่เหนื่อยมากเลย เราก็ถามว่าทำไมถึงเหนื่อยเหรอ มันแข็งเหรอ เปล่า มันนุ่ม อ๋อ ถ้านุ่มก็คือการเดิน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 มากๆ บดขยี้เดินบ่อยๆ ทำให้ส้นเท้านุ่ม เราก็ เหรอวะ กู <laughs> เราคิดว่า เวลาหน้าหนาวถ้าส้นเท้าแตกแล้วก็ชอบเอาครีมทาผิวมาทาแล้วก็ใส่ถุงเท้านอนนะ มันใช่เหรอ <laughs> ก็ยังมีแอบเถียงเนาะ แล้วเขาบอกว่าเขาก็ลองใช้มือกดตรงเส้นเอ็นด้านในอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าเจ็บอะลองได้ แล้วก็บอกให้หยุดได้ เราก็ไม่รู้สึกเจ็บนะ มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะนึกออกปะ มันก็แบบนานๆทีเจ็บ ถ้าสมมติเดินเยอะ ขนาด8ชั่วโมงนี่คือ พักนั่งพักแบบวันหนึ่งก็นั่งพักแบบชั่วโมง2ชั่วโมงนึกออกปะ เพราะว่าเป็นเวลาดื่มกาแฟเนาะ เขาก็เขียนว่าเนี่ยส้นเท้า นุ่ม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขียนว่า รองเท้าขนาดเท่าไหร่ แบบ ในแผง รองเท้าใส่อะไรไปบ้าง อันนี้ก็เก็บเอาไว้ อันนี้เก็บเอาไว้ อย่างนี้เลย เนี่ยเขาก็เขียนว่าชื่ออะไร ชื่อนามสกุล อ๋อเขาใส่อันนี้คือเป็นแบบที่เขาตัดแผ่นรองเท้าใช่ปะ เขาตัดใหญ่นะ แล้วเขาก็เพิ่มตรงเนี้ยดูก่อนซิว่ามันเท่ากันไหม ดูจากตาเปล่าก็เท่ากันนะเขาบอกว่าเขาเพิ่มมาให้ เหมือน5 มิลมั้งให้ เป็นลูกดันขึ้นอ่ะเนาะเท้าเราจะได้ แบบช่วยรับน้ำหนัก มันเป็นเหมือนทรายๆอ่ะ คาดว่าพอมีแม่พิมพ์อันเนี้ย ทำครั้งต่อไปก็จะถูกลงเนาะ เดี๋ยวจะใส่ถุงเก็บเอาไว้ มันเป็นเหมือนทรายๆเดี๋ยวไปดูรองเท้าโอ้ยส้นรองเท้าแผ่นรองรองเท้า นี่นะเขาอ่ะบอกว่า รองเท้าที่เราไปให้ดูอ่ะตอนแรกเขาจะแนะนำให้เราซื้อรองเท้าเขาซึ่งคู่ละ 2,000 ก็ตกคู่ละ 8,000 นะเราแบบโอ้ตายละตังค์ไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ซื้อเนาะ ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเท้าเนาะแต่แบบตายแล้วเงินเดือนเดือนนี้ก็ไม่เหลือนะคะ ก็เลย เอา ว่างั้นอ่ะเอารองเท้าที่ใส่ทำงานอ่ะมาให้ดูแล้วกันนะว่า มันสามารถถอดแผ่นรองรองเท้าได้ป่ะถ้าถอดได้ก็ดีจะได้ยัดนี้ใส่ถ้าถอดไม่ได้อาจจะใช้ไม่ได้ก็ไปให้เขาดูเขาบอกว่าใช้ไม่ได้เลยอย่างนั้นน่ะก็ให้เอารองเท้าที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันอะไปซึ่งเอียงว่ะ รองเท้าใช้ในชีวิตประจำวันเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ เขาก็เลยเอาแบบ ตัดนู่นตัดนี่แล้วก็ ให้มันเท่ากับรองเท้าลองยัดใส่ให้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ได้นี้มาแล้วก็เห็นไหมว่ามันจะเป็นนูนอยู่ตรงกลางเพราะว่าให้รับน้ำหนัก เท้าใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นยี่ห้อของสาขาเขานะ เดี๋ยวมา ต้องมาดูว่า น่าจะเปลี่ยนรองเท้า เวลาไปทำงานชอบใส่รองเท้าแบบ ยังไงอ่ะมันไม่ใช่รองเท้าแต่อย่างเงี้ย รองเท้ารัดส้นแต่ตัดส้นออกอะ เปิดกุรองเท้าก่อนว่าเอ๊ะถ้าจะใส่ไปทำงาน ถ้าไม่ใช้คู่ที่เรามีอาจจะต้องใช้ รองเท้าผ้าใบซึ่งรองเท้าผ้าใบ คู่นี้มันก็นุ่มแต่ชอบใส่เวลา ไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ยสีขาว ถ้าใส่ทำงานอาจต้องใส่คู่นี้เพราะมันเบาเนาะ มันแล้วมันก็เข้ากันได้หลายเสื้อผ้าด้วย เห็นไหมแผ่นรองรองเท้าสกอร์ก็ยังมี ใช่ แล้วเขาก็ออกแบบให้ตรงเนี้ยมันสูงขึ้นมา เพื่ออุ้ม ส้นเท้าเรา แล้วเขาบอกว่าถ้าสัปดาห์แรกอะมีปัญหาในการ ใช้ ในการเดินหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้กลับมา แต่วันแรกอะ ไม่อยากให้ใช้แบบเดินไกลๆ เพราะว่ามันอาจจะไม่ชิน ไม่ค่อยชอบใช้รองเท้าผ้าใบในการทำงานหรือว่าคัตชูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อยากใส่เหมือนรองเท้าแตะใส่แล้วไปทำงานเลยอะนึกออกปะ ซึ่งตัวเองก็มี มาพูดต่อเรื่องราคานะคะ ซึ่ง เท่าที่ พูดคุยกับพี่ๆที่เขาอยู่ในตัวอำเภอเมือง ก็คือเมืองที่ใกล้ๆกันก็คือเมืองอูเมียวเนาะ แล้ว เราก็คืออยู่คนละเทศบาลกันอย่างนี้ใช่ไหม ก็กฎคล้ายๆกัน อย่างของเราอะเทศบาลเราอะเขาบอกว่า คนที่แบบเป็นลูกจ้างประจำก็คือลูกจ้างประจำชั่วแบบไม่ใช่ชั่วค่ะ ถาวรไปเลยลูกจ้างทุกคน ลูกจ้างถาวร ลูกจ้างประจำ คือเขาอะช่วย ออกช่วยจ่ายราคา2ใน3ของราคา พื้นรองเท้า แค่พื้นรองเท้านะ ไม่รวมตัวรองเท้า สาขาไหนก็ได้ขอให้เก็บใบเสร็จมา ซึ่งปีนี้ถามหัวหน้าแล้วหัวหน้าบอกว่า เขาช่วยสูงสุด 1,800 สวีดิชโครนูต่อ 1 ใบเสร็จ ซึ่งของเรามัน 2,000 ถ้าช่วยมากสุด ช่วยไม่ถึง 1,800 ถ้าสมมติใบเสร็จนั้นอะมัน 1,800 ใช่ปะอย่างที่เขาบอก 2 ใน 3 ส่วนก็ 6 คูณ 2 12 ก็ประมาณ 1,200 เนาะที่เขาจะจ่ายคืนให้เรานะ ก็คือเอาใบเนี่ยไปเบิกกับหัวหน้านั่นเอง เดี๋ยวเราก็เอาใบเสร็จ ไปเบิกกับหัวหน้า แล้วหัวหน้าก็จะส่งไปให้แผนกเงินเดือนเนาะ เหมือนแบบว่าตอนแรกติดต่อแผนกเงินเดือนแล้วแผนกเงินเดือนบอกว่าต้องเอาใบเสร็จกะให้หัวหน้าเขาคงจะแบบเขียน เขาเรียกว่าอะไรเขียนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เขาเรียกว่าอนุมัติอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วพอคุยกับพี่คนที่เขาอยู่ในอีกเทศบาลหนึ่งเขาบอกว่าเทศบาลใกล้ๆเขาก็บอกว่า แล้วถ้าคุณมีปัญหามากๆเกี่ยวกับเท้า จนถึงแบบเหมือนเป็นโรคอะไรหรือว่าป่วย แบบอักเสบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถให้หมออ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะหมออะสามารถเขียนใบสั่งได้อาจจะได้ฟรีไปเลยนะรองเท้า ซึ่งเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนั้น เราแค่ใช้สิทธิที่แบบ เทศบาลเราอะ ช่วยค่าแผ่นรองรองเท้า2ใน3ส่วนที่เราจ่ายไปนั่นเองเนาะ <sighs> แล้วเดือนเนี้ย โอ้ตายตาย เงินเดือน คือทำงานอะแค่3วันครึ่งอะไรเงี้ยต่อสัปดาห์ ก็คือแค่แบบ 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ละมั้ง เอ้ยใช่ไหมวะ หรือว่า 30 จำไม่ได้ เพราะว่าทำงานแค่ 85% เนาะ ถ้าทำ 100% ก็คือ 37 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะ สำหรับเทศบาลเราเพราะว่าเป็นงานที่แบบบางครั้งเข้ากะเช้า 7 โมง บางครั้งมาเข้าเที่ยง บางครั้งเข้าบ่าย 2 บางครั้งเข้า 4 โมง แล้วก็เลิก 3 ทุ่ม เลิก 3 ทุ่มครึ่งบ้าง วันต่อไปอาจจะเข้า 7 โมงเช้า ถ้าวันนี้เลิก 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง แล้วแบบบางครั้งวันนี้เข้า 7 โมง พรุ่งนี้อาจจะเข้าเที่ยง หรือว่า 7 โมงทุกวันอะไรเงี้ย มันเป็นแบบ นอกป่ะ เขาช่วยแบบว่าถ้าสมมติคุณทำ 100% เอาไปทำแค่ 37 ชั่วโมงก็พอ แล้วแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็ทำบ้างเนาะ แบบตารางทำงานก็คือตารางมี 5 สัปดาห์ใช่ไหม แต่เราต้องทำ 2 สุดสัปดาห์ใน 5 สัปดาห์ นึกออกปะ ทำเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้ เสาร์อาทิตย์หน้าก็ได้ ถ้าอยากแบบว่าง 3 สัปดาห์ หรือว่าคุณจะทำเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้ แล้วทำเสาร์อาทิตย์หน้าก็ได้ หรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็ เอ๊ะ เสาร์อาทิตย์ถัดไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณต้องทำเสาร์อาทิตย์ 2 เสาร์อาทิตย์ใน 5 สัปดาห์ แล้วก็มีกฎว่า ค่อยพูดกัน <laughs> นั่นแหละ อันนี้ก็คือโดยคร่าวๆเนาะ สำหรับสิทธิสวัสดิการสำหรับ นะ อันนี้พูดในส่วนผู้ช่วยพยาบาล หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเทศบาลเป็นลูกจ้างประจำ ถาวร